คุณผู้ชมกันด้วยครับผมนะตอนนี้ อยู่ในผมตอนนี้ก็อยู่ในช่องอูกิสาสตอรี่เกมเมอร์นะตอนนี้ก็จะมาเอาตัวรอดในเกม Natural Disaster Survival 24 วินาทีครับผมนะโอเคเอาไปดูกันเลยนะครับ เอาโอเคครับผมนะตอนนี้ก็อยู่ในด่านแมนชั่นครับผมนะโอเคตอนนี้ก็ ได้เนี่ย เดี๋ยวนะ ไอ้วะ อ๋อ โอเค ถ้าผมโดน damage ทันทีผมจะตายนะครับโอ้โหน้ำท่วมนี่ผมต้องรีบขึ้นก่อนเลยครับผม เฮ้ยตอนนี้มันสั่น มันสั่น เอาไงอะ เฮ้ยมันสั่น ไม่ เฮ้ย ผมจะตายไหมถ้าผมโดน damage ผมจะตายมีใคร add มาไม่ add ครับ จู่ๆก็รอดครับผม